สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเปิดกระเป๋ากันบ้างค่ะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋าที่ปอยใช้อยู่ประจำเลยนะคะสำหรับพิกัดกระเป๋าแล้วก็ของทั้งหมดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ค่ะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋า Kipling นะคะ ใบไม่ใหญ่มากแต่ว่าใส่ของได้จุดีเลยค่ะ ตอนนี้ปอยห้อยเป็นน้องลาบูบูลูกเจี๊ยบนะคะ ดูเข้ากันดีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดดูที่ด้านในกระเป๋ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกที่ด้านในก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่ปอยใช้อยู่อันนี้จะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max ค่ะ ใส่เคสของ Caseify พิมพ์ว่า Poyja ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างต่อมา อันนี้จะเป็นถุงช้อปปิ้งค่ะ เป็นของ Uniqlo ทำร่วมกับ Animal Crossing นะคะ ใบนี้ปอยก็ใช้มานานมากแล้วค่ะ ใบใหญ่ใช้งานดีนะคะ ถัดมา อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะ ที่ปอยใช้อยู่จะเป็น fennec สีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ ใบนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ อันนี้ก็ใช้มาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมา อันนี้จะเป็น e-reader นะคะ เป็นเครื่องอ่าน e-book ค่ะ ปอยเอาใส่กระเป๋าไว้แบบนี้นะคะ ที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น meebook m8 ค่ะ อันนี้ใช้งานได้ดีนะคะ จะมีหนังสือที่ปอยเพิ่งซื้อมาใหม่และอยากจะแนะนำค่ะ นี่ค่ะ ที่ปอยเพิ่งซื้อมาใหม่จะเป็นเรื่องนี้นะคะ Introvert ผู้น่ารักก็ฉันไง อันนี้สนุกดีค่ะ สำหรับใครที่เป็น Introvert ต้องชอบมากๆเลยนะคะ ภาพประกอบน่ารักด้วยค่ะ อ่านเพลินมากๆนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ปอยเคยซื้อเป็นหนังสือแบบกระดาษแล้วนะคะ ตอนนี้ปอยซื้อเพิ่มเป็น อีบุ๊ก ด้วยค่ะ เพราะว่าชอบมากนะคะ จะเป็นเรื่องนี้ค่ะ โทษทีวันนี้ชีวิตฉันสำคัญที่สุดของคุณอีจินอีนะคะ เรื่องนี้ก็ดีมากๆค่ะ แล้วก็ภาพประกอบก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เล่มนี้ก็แนะนำเลยนะคะ อ่านเพลินมากๆค่ะ แล้วรูปประกอบก็น่ารักนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างต่อมากันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่พวกของกระจุกกระจิกรวมๆนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดคลายเบบี้อันนี้ค่ะ แล้วก็ตรงหูรูดจะเป็นปอมๆแบบนี้ด้วยค่ะ มาดูที่ของด้านในกันนะคะ อย่างแรกจะเป็นหวีอันเล็กๆค่ะ อันนี้เป็นหวีของ The Body Shop นะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นกิฟต์หนีบผมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นยางมัดผม Invisibobble นะคะ อันนี้ใช้ดีค่ะ อย่างต่อมาอันนี้เป็น AirPods นะคะ ที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้เป็น AirPods สาม ค่ะ ใส่เป็นเคสรูปไอติมแบบนี้น่ารักดีนะคะ เป็นเคสของ Elago ค่ะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นคัตเตอร์อันเล็กๆนะคะ เอาไว้เผื่อซื้อพวกกล่องสุ่มจะได้เอาไว้เปิดค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่แขวนของของมูจินะคะ อันนี้ใช้ดีมากค่ะ เผื่อไปทานข้าวแล้วไม่มีที่วางกระเป๋าก็ใช้อันนี้แขวนกับโต๊ะนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแบตเตอรี่สำรองสำหรับ Apple Watch ค่ะ เป็นลาย A-Peach นะคะ อันนี้ปอยก็ได้ใช้บ่อยมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้าย อันนี้เป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ อันนี้เป็นของ Xiaomi ดีไซน์สวยดีค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นต่อมาจะเป็นกระเป๋าหูรูดของ Baby Three นะคะ อันนี้ปอยเอาใยสังเคราะห์ด้านในออกค่ะ เพื่อที่จะได้ใส่ของได้มากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะมีเป็นครีมทามือของ The Body Shop นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นเชียร์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งพัฟของ Skin Food นะคะ สุดท้ายเป็นน้ำหอมของโจมาโลนค่ะ เป็นขวดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น English Pear ค่ะ กลิ่นนี้หอมดีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นกระจก Baby Three ค่ะ อันนี้ปอยพกไว้เพราะว่าน่ารักมากๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นกระจกแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นหน้าน้อง Baby Three เป็นกระต่ายน้อยสีม่วงอ่อน ติดโบสีชมพูนะคะ อันนี้น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกุญแจบ้านนะคะ ตอนนี้ปอยห้อยกับพวงกุญแจคุโรมิแบบนี้ค่ะ แล้วก็ห้อยติดกับ AirTag ด้วยนะคะ อย่างสุดท้ายจะเป็นปากกาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นปากกาของลามี่นะคะ ตัวเคสเป็นสีขาวสวยดีค่ะ อันนี้เผื่อไว้ใช้จดอะไรนะคะ นี่ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของด้านในกระเป๋าค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ